ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มขึ้นมา ติดตามหวยไทยโค้งสุดท้ายกับปู่สมหวังนะครับเนาะ ครับ ปู่ว่าปู่วงกลมให้เน้นๆแล้วครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ครับเอาได้แต่ได้ไปเบิ่งนำกันครับ FC
มันบ่หลาย
ครับปู่การนมัสการครับปู่
เอาเจริญพรเจริญพรจังได้
ครับ จะมาตามโค้งสุดท้ายเลขไทย
รัฐบาล
รัฐบาลครับรัฐบาลไทยเฮาปู่
เอาชุดตัดเน้นเลยเนาะ
ครับเอาเน้นๆเลย
สามหางเลย
สามหางบ่ปู่โอ้มันสิคักแท้เนาะบัดนี้
เพื่อจะเอาหาหาง
<laughs>
เอาสามหางแล้วเนาะ
ครับผมปู่ก็แล้วแต่ปู่ล่ะปู่ว่า
ซุ่มบ่ซุ่มชุดก้อนก็บ่เอาหาหางไป ตัดให้สองหาง
กับปู่ ครับ
เน้นให้สองหาง
ครับผม
กันสองหาง
ครับ
เอาหาเอาหกหางหนึ่งสองสาม สี่ห้าเอาหกหาง
ครับ
เพื่อสิตัดเอาสองเลย
เอาเน้นๆรถปู่
ตะกี้ได้ส่งไปซุ่มได้ส่งอะไรเนาะ
ส่งแล้วครับ
เอาเน้นๆเลยบ่
ครับผม
คันมีส่งเข้าไปแล้วเน้น
ครับ
นี่เอารอบสุดท้ายไปเลย
ถือว่าเอาโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
เอาสุดท้ายไปเลย
ครับ
ได้ส่งแล้วครับบ่เป็นหยัง
ปู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับ
เดี๋ยว ซื้อแล้วเขาจะมาส่งอยู่เดี๋ยวนี้เขาโทรมาอยู่
ครับ
ซุ่มสั่งนี่ละสิเอาลงสามหางนี่ละซุ่มสั่งสุดสั่งนี่ละ
เอาซุ่มปู่สั่งลอตเตอรี่นี่ละ
ซุ่มสั่งลอตเตอรี่นี่ละ
<laughs> เน้นๆเลย
เลข บนรางเนาะจับ
ครับ
บนรางให้เลขหลักบนรางไปซะก่อน บนราง
บนล่าง
ให้เลขหลัก ยังในตก
เลข เลขลักก็มีบ่ครับปู่
เลขไปจับหมุนกันนี่แล้ว
โอ้ครับครับผม
คือ เลขเล่าเลขเป็นหลัก
ครับ
คัน จับให้เขาเจ้าว่ามักประทับใจก็จับเอานั่นน่ะ
โอ้ครับครับผม
เลขตั้งหลักให้
ครับ
0 1 3 3 4 8 9
ครับโอ้เลข
3 4 8 9
ครับ ให้ว่าจับวิ่งทั้งลุมเลยครับปู่
วิ่ง
กระดาษเงาอยู่ดอก
ทั้งลง กระดาษเงาอยู่
ครับวิ่งแค่ลุมพี่
บ่มันสิมี
ฮะ
วิ่งให้ไว้ทั้งล่างทั้งบนดิ
ว่า
บ่ตัดอันเดียวดิ วิ่งอันนี้ตัวนี้เอาไว้ทั้งบน
โอ้วิ่งบนบ่ครับปู่
วิ่งบน
ครับ
เน้นบนเน้นล่างบ่วิ่งให้ตัวเดียว
ครับ
บ่วิ่งให้ทั้งเดียวคือเล่า ให้นี่วิ่งให้สองกลุ่ม วิ่ง วิ่งบน ก็บ่น้อยไปดอกซ้ำนี่เนาะ
ครับ
30
โอ้วิ่ง
วิ่ง 30
ครับ วิ่ง3กับ0เนาะปู
วิ่ง 3กับ0
เด่น
เด่น
เด่น3
3
โอ้บาน
เนี่ย
FC
มีคนว่า0กับ3ตายแล้ว สิหาผู้มาเดิมพันอยู่ไปว่าตายเอามาสนอกมาเดิมพันกันสนอก เลข
สิตายแท้บ่ติ
3กับ0บ่ตาย คันสิว่า ตัวมันตายนั่นติ สำหรับมื้อนี้ มีหากับเก้ากับ นั่นที่ว่าบ่ตายแต่ว่าหังขึ้นหลักร้อย
ครับ
เป็นตัวร้อยหากับเก้า ถ้าว่าท่านก็มากอดกันเลย ถ้ามันลงมาเลย
อืม ครับ
เพราะว่ามันมายากเลขสองตัวมันมาหลักร้อย
ครับ
ถ้ามาก็มากวดกันมา หากับเก้านี่บ่มานำกันไหม
โอ้
มันบ่แม่นเลขตายแล้วเลขบ่จับคู่กัน
ครับผม อืม
มานี่ก็ จับคู่3
เอา FC ตัวบ่แง่เลยบานเนี่ยเอาเน้น
0 มันบ่หลายตัว
ครับ
ตัวใหญ่เลย 3 0 0 4 0 8อันเด็กบ่หลายตัวเลยว่าให้ตัดก็คือตัดเลย
ครับผมปู
เอาตัวเก่งเลยเอา
เอาเก่ง
ตัวเก่ง ในสมองเลย
เออ <laughs> ครับ
ใครมักก็เอาไปใครมักก็จัด คัดก็ว่าต้องเอา
เออ <laughs> ขัดกับพัน
คัดก็ผ่านไป
ปูเน้นให้คักแล้วบัดนี้
เน้นแล้วเน้นในคัดก็เรียกปูเน้นในคัดคันว่าคัดอยู่ก็ผ่านไป
เอา ปูวงกลมแล้วครับ FC โอ้แมงวันก็หลายเนาะ โชคมันอีหลีบ่หึแมงวันมาตอมแล้วปู
อันนี้ให้หาดาวไปเลย
โอ้30นี่5ดาวปู
305ดาวไปเลย
ครับ เด่นสุดๆบนตั้งหากโอ
บนอีกตั้งหาก เน้นบน้
ครับ
มานี่ก็
ตัว อ๋อเรียน
เน้น
08อีกครับปู
08หาดาวอีก
5ดาวอีก โอ้แสดงว่า030กับ08นี่ซ้ำกัน
อันนี้ ล่าง
โอ้ทั้งบนทั้งล่างบ่ครับปู
เด่นล่าง บนหนึ่งอันหนึ่งล่างหนึ่งอันนี้
โอ้ครับ
เป็นกรรมการกระเด็นคือกัน
ครับ04
ไปในทุกทาง
ครับเป็น
ตัวนี้
ตัวกันตัวร่องไว้เนาะครับปูเนาะ
ตัวกันตัวล่อง
ครับ
วันนี้เอา3ตัวนะวันนี้นะ
ครับ
3 ตัว
เอาทั้ง3ตัวครับ FC เอา
สามตัวสามตัว
งานนี้ งวดบน107แตกตรงๆเนาะครับปูเนาะ
เดี๋ยว ฟันให้ตัวเดียวนะโอ้ยคัน มันหาบางชื่อมันค้นหาชื่อได้ก็สิได้หลายแล้วคนก็ว่ามันเต็มแล้ว
ครับ
อันนี้วิ่งล่างกันเอาวิ่งล่างกันวิ่งล่างกัน
ครับ
มันบ่มี เท่ามาบางหนึ่งหันก็ว่ามันบ่มีแล้ว วิ่งล่าง เอาไว้นี่ก็ได้ดอก
ครับครับปู
0 8
โอ้วิ่งล่าง0กับ8บ่ครับปู
0 กับ 8
มานำกันกอดข้อกันมาอีก
มานำกันอีก
<laughs> เออ
เด่น 0
เป็น0
รอง 8ตัววิ่ง
ครับ
อันนี้เลข3ตัว เป็นตัวเด้อ ตัวเด็ดๆก็มี เป็นตัวเอารถก็ได้จังไดให้จะยิ่งตรงๆเลย
ก็เต็งตดเป็นน้ำนะครับปูเนาะ
6 3 0 3 0 8 3อันนี้เลขปูนี่แต่ว่ามีผู้หนึ่ง ปูทรง ไปว่ามันส้นกับเลขวงในเขา
อืม
โอ้คือเขากับเลขวงในคักบานนี้ใจปูก็ฮึกเหิมขึ้นทันตัวบานนี้
<laughs>
โธ่มันมาตรงกันปานนี้ก็มันสิบ่คักปานหยังแล้วบ่ซั่นเด้
เออ เออ
เลขสองคู่นี่ละ
ครับเลข3ตัวนี่บ่ครับปู
สามตัวสองคู่นี่มันแต่ของเขาเจ้าเป็น
ครับ
ตัวนี้เป็น ตัวนี้มันเป็นตัวกลับกันไหม
ครับ
ของเขาเจ้าไหม
อืม
ตัวนี้เป็นตัวกลับกันตัวนี้เป็นตัวตรงตัวนี้เป็นตัวกลับ
ครับ
ตัวนี้เป็น803มันอิหยังนี่ล่ะ
ครับก็
แต่ว่ามันถือกันหมดจุดตัวนี่
ครับผม
แต่ว่าเขาเจ้าเป็นตัวกลับ
อืม ครับ
จำบ่ได้แต่ว่ามันแมนสองตัวนี่ล่ะแต่ว่าตัวนี้ตรงๆกัน
ก็
ตัวนี้เป็นตัวกลับ
FC เล่น 6ประตูก็ได้เนาะปูเนาะ
เล่นหกประตู
ครับ
มานี่ก็ อันนี้ตัวเด่นคือกันอันนี้ก็เด่น มีอันมาแล้ว นี่ก็อันมาแล้วนี่เห็นอันมาแล้วเห็นเต็มมาแล้ว
9 0 4
04มันก็เป็นเลข ปูคือกัน
ครับ
สามตัวตัวนี้เต็มมาแล้วตัวนี้บ่ต้องติงแล้วหมองนึง
อืม
ว่ามันอยู่นี่ดอกอยู่หมองอื่น
ครับ
หมองอื่นเขาส่งมาแล้วเต็มแล้ว แต่ว่าตามเขาเนี่ยมันเลขเจ้าของมันเป็นจังซี่เนาะก็เลยเขียนให้เบิ่งของเขามาสามตัวมันว่า
ครับ ครับ
เลขปูได้สองตัวของเขามานี่ก็เลยเขานำเขาเลยนี่เข้ากันพอดีพอดี5
ครับ
5 3 8
538
38
ครับ
อันนี้เด่น
ครับ
ระดับ5ดาวมันสองตัวนี่
ครับ
อันนี้ก็5ดาวคือกัน อันนี้กันเด้อนี่เด้อ
ครับ538นี่กันบ่ครับปู่
538นี่ตัวกันเขียนไว้กัน
ครับ
ตัวกันมานี่ก็ ลงโลโก้ไปเลย
ครับ โอ้มิทนีนบ่ครับปู่
<laughs> มีเท่านี้
ครับ
ว่าให้ตัดสั้นละเด้
ครับผม
<laughs>
โค้งสุดท้ายเนาะครับปู่เนาะ
เอ้า
เน้นๆ
เที่ยวที่แล้วนี่เนาะ เลขให้ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ครับ
807น่ะบัดฮอดมือมาลืม
เออ
อยู่นำผู้ใดที่เลขตัวนี้ไปสว่างเขาห้องอยู่ที่สว่าง
ครับ
ให้ผู้ใดไปหูจักว่าให้หมดซะแนวไป
อืม
เลขตัวนี้
ครับ
หมู่เจ้าบ่ให้ได้ให้ตั้งแต่07ไปแม่นบ่เลข 3ตัวบ่ได้ให้
ครับ
ให้หมดซะแนวไปตัวร่องตัวสำรอง ให้ตัวตรงๆคือ207 107ให้ตัวร่อง807
ครับ
607ออก807เลยโอ้ย
ครับ
แต่ฟังก็เริ่มว่ามีเท่านี้ละ
ครับมีเท่านี้บ่ครับปู่
ตัวนี้คงสุดท้ายผู้ได้มากก็สิให้ชุดนี้ละบัด
ครับ กราบขอบพระคุณนะครับปู่ ครับที่ให้แนวทางเนาะครับเนาะฝาก FC
จัดให้ชุดนี้ละ เที่ยวก่อนก็ยังสี่ละออกปุ๊ๆเลยแม่นบ่
นะครับ ครับ
2285นั่นไปออกยื่นทางหน้าบัดมันออกว่า285แล้วโอ้ยแล้วแล้วคือว่าแล้วแล้วเด้อเลขหมดสุดตัวตายหมดแล้วคือว่า
<laughs> เออ ครับ
บัดมาออก807อีกก็เฮ่เลยแต่
เออ
<laughs> ท่านโดนสายก็ยาวเข้ามาตัวสายลุ
<laughs>
สายก็บึ้มบั่มบึ้มบั่มเข้ามาแล้วจะซุ่ม
ครับครับครับปู่
ส่งไปให้เขา
ครับ ครับ FC เอาพ่อเตรียมสิพามาสรุปเลขปู่สมหวังเนาะครับเนาะโค้งสุดท้าย ครับพ่อเตรียมได้ขึ้นมาเอา เนาะครับ FC ปู่เน้นให้เลยครับ FC เลขบน 30
ไม่ไปมันสิเด็ดมันเหมือนวันในตัวรัก
08 ปู่ว่าล่างว่าซั่นครับ เลขวิ่ง วิ่งบนนี่3 3กับ0เนาะครับ FC เนาะ
มาขอกูจังซี่
ครับก็มี 30 04 08 ปู่เน้นให้30 กับ 08เนาะครับเนาะ
แข้งเลยแบกมันนี่ก็แบก
ครับเลข 3 ตัวก็มี 630 830 904 538นี่ตัวกันครับ538นี่คือตัวกัน ปูจะเน้น3ตัวนี่ครับนี่ ครับ FC วันนี้ <coughs> วิ่งครับนี่ FC วิ่งล่าง วิ่งล่าง0กับ8ครับ FC เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะนี่คือโค้งสุดท้ายของปู่สมหวังงวดที่ผ่านมาก็แตก07ตรงๆนะครับเนาะ ครับเอา FC คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนี้นะครับเด้อ พอนะครับเนาะพอมีกำลังใจไปหา นำครูบาอาจารย์มาฝากพี่ตอนน้องอีกเนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายพ่อแต้มขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะห้ามเจ็บห้ามจน ครับวันที่1กรกฎาคม65ให้ท่านมีถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับ FC เนาะถึงแล้ววันที่1กันเด้อครับเด้อ FC ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ